สอบ TOEIC ได้คะแนนสูงมาก แต่ว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ พูดไม่คล่องนะคะ อันนี้หญิงเข้าใจนะ เพราะว่าข้อสอบ TOEIC เนี่ยส่วนใหญ่เลยที่บริษัทเขาใช้คะแนนกันเนี่ยนะคะ เขาจะวัดผลเราอะเฉพาะ part ฟังกับ part อ่านค่ะ ดังนั้นคนที่สอบ TOEIC ได้คะแนนสูงๆ เขาจะมีทักษะในการฟังภาษาอังกฤษได้ดีมากนะคะ ฟังได้จับใจความเป็นนะคะ แล้วอันที่สองก็คือเขาสามารถอ่านได้ อ่านบทความได้ อ่านอีเมลได้ อ่านข้อความแชท อ่านป้ายประกาศที่เป็นภาษาอังกฤษได้ ให้มีเวลาคิด ให้มีเวลาทบทวนอย่างเงี้ยนะคะ ดูว่าวัตถุประสงค์คืออะไร เขาต้องการอะไรในนั้น แล้วก็grammar เล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถทำคะแนนข้อสอบ TOEIC ได้สูง แต่มันคนละทักษะกับการพูดค่ะ การพูดเนี่ยต้องอาศัยความแบบเคยชิน การฝึกซ้ำๆ ฝึกพูดซ้ำๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะคนละทักษะกันเลย ดังนั้นไม่จำเป็นที่ว่าคนที่ได้คะแนน TOEIC สูงๆ จะต้องพูดเก่งด้วย แต่ถามว่าเขามีความรู้เรื่องการฟังและจับใจความได้ไหม เขาฟังได้แน่นอน แล้วก็เขาอ่านรู้เรื่องไหม อันนี้confirm ว่าอ่านเก่งแล้วก็ฟังได้เก่งแน่นอนค่ะ แต่พูดมันคนละทักษะนะคะ เอามาวัดกันไม่ได้ค่ะ